สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาฉีดฮอร์โมนใส่ผักกันนะคะ ผักสวนครัวค่ะเพื่อนๆ ผสมน้ำจุลินทรีย์กับฮอร์โมนนะคะ เราก็ คนให้เข้ากัน เราก็จะนำ มาใส่ถังพ่นค่ะ เราใช้ถัง นี่ค่ะแบบเป็นแบตเตอรี่พ่นเอาค่ะ แล้วเราก็ทำการพ่น มะเขือค่ะเพื่อนๆ พ่นผักทุกอย่างที่เราปลูกไว้ในสวนนะคะ รับชมกันเลยค่ะ ผักสวนครัวของเราจะอยู่ติดกับครัวหลังบ้านค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สวนหลังบ้านก็จะมีกอไผ่ด้วยนะคะ เช้าๆถ้าเราทำคลิปก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะคะเพื่อนๆ นี่เช้าวันใหม่เราก็จะพามาดูผักที่เราพ่น ฮอร์โมนไว้นะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้ง เดี๋ยวเราจะไปเก็บแตงด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าฉีดฮอร์โมนแล้วมันโตเร็วมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เรามารีวิวดูเลยนะคะ แตงของเรา ก็จะมีผลที่โตไวมากถ้าเรา ฉีด พ่นบ่อยๆนะคะ เราก็จะได้มีแตงเก็บไว้กินเป็นประจำเลยค่ะ วันนี้เราก็เก็บแตงได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาวัดขนาดดูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ความใหญ่ของแตงนะคะ เราก็จะเอาไปไว้ทำกับข้าวกันค่ะ เช้าวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศ ในสวนของเรานะคะเพื่อนๆ ปลูกผักที่เราชอบทานนะคะ ปลูกอะไรก็ได้ค่ะที่เราชอบทาน จะได้เป็นผักสวนครัวของเรา ขอบคุณเพื่อนๆและ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีจ้า